เพราะที่พวกเราไม่มีความสุขเราเป็นทุกข์เราก็เจอคนที่ไม่มีศีลใช่ไหม เพราะเขาไม่ได้อยู่เป็นปกติเหมือนเรา ดังนั้นเมื่อเราไปเจอคนไม่ปกติไม่อยู่ในศีลแน่นอนเขาอาจจะฆ่าเรา อาจจะลักขโมยของเราอาจจะมาแย่งสามีเราภรรยาเราก็ได้การได้ความเป็นมนุษย์คือความเป็นปกติแต่ถ้าเราไม่อยู่ในศีลอันเนี้ยมันคือผิดปกติ เพราะความเป็นมนุษย์โดยปกติแล้วเราเองก็จะไม่ไปฆ่าใครใช่ไหมไม่ไปลักขโมยของใคร เราก็ไม่ดื่มน้ำเมาอยู่แล้วแต่ด้วยความโลภความอยากความหลง เราเองจึงไปหลงไปฆ่าไปลักไปดื่มน้ำเมาอย่างเงี้ยหรือเกิดการบันดาลโทสะความมัวเมาไม่สามารถที่จะยับยั้งชั่งใจได้ก็จะไปทำในสิ่งที่ไม่ดี อยู่ๆความโลภความโกรธความหลงเกิดทั้งที่ไม่เคยทำความไม่ดีเลยก็ไปทำความไม่ดีได้ ฉะนั้นศีลมันจึงเป็นตัวปกติ คนที่มีความเป็นปกตินั่นคือคนที่มีศีลคือไม่ฆ่าไม่ลักไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จเนี่ยไม่ดื่มน้ำเมาอย่างเงี้ยนี่คือคนปกติ ความเป็นมนุษย์ปกติ แต่โดยความเป็นปกติเนี่ยโดยส่วนมากแล้วนะเราเองมักจะควบคุมตนเองไม่ได้ใช่ไหมเพราะไอ้ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันห้ามใจไม่อยู่ มันจึงรักษาไอ้ความปกติโดยความเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ได้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าถึง นะรู้ว่ามนุษย์เราเนี่ย ยากที่จะควบคุมได้ท่านก็เลยช่วย นะมีเมตตามีความกรุณาต่อสัตว์ทั้งหลายรวมมนุษย์เรา นะท่านก็ทรงบัญญัติศีลเราเองจะได้ไม่ต้องไปผิดปกติคือทำไม่ดีนั่นเอง แต่ทีนี้เราเองบางท่านเองก็อาจจะเข้าใจว่าต้องไปรับกับพระอย่างเดียวนะ มันเป็นแค่เพียงพิธีชักนำอย่างหนึ่ง เพราะว่าจริงๆแล้วศีลมันต้องรับจากใจเราเองโดยตรงอะของใครของมัน คือใจเราเองก็ต้องเกิดการงดเว้นน่ะข้อใดข้อหนึ่งอย่างเช่นในศีลห้าเนี่ยเรางดเว้นในข้อใดข้อหนึ่งจึงจะเกิดศีลขึ้น ถึงแม้ว่าเราเองจะไปรับจากพระก็ตามแต่ใจเราไม่คิดงดเว้นข้อใดข้อหนึ่ง ศีลมันก็จะไม่เกิด บางทีในสภาวะที่เราใช้ชีวิตนี่อยู่เนี่ย บางทีไอ้ความเว้นเนี่ยมันอาจจะเว้นได้ทันทีที่เราเผชิญกับ นะสิ่งต่อหน้า บางท่านเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะสมาทานหรือถือว่าจะงดเว้นแต่พอไปเจออย่างเช่นเจอสัตว์นะไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ฆ่ามันแต่ก็ไม่อยากฆ่ามันอันนี้ก็เป็นเฉพาะหน้าก็สามารถเว้นจากการฆ่าสัตว์ได้ หรือบางคนก็อาจจะสมาทานไว้ ตั้งใจรักษาศีลข้อหนึ่งอย่างดีไม่ฆ่าสัตว์พอเจอสัตว์ก็จะไม่ฆ่าไม่คิด แต่อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นความเว้นไว้เด็ดขาดเลยก็คือยังไงก็ไม่ฆ่าเป็นปกติเลยอันนี้คือความปกติ เพราะบางท่านนี้ก็อาจจะได้โอกาสฆ่าก็ฆ่าไง ได้โอกาสทำร้ายก็ทำร้ายแต่บางทีพอไปแล้วไปเจอสัตว์ที่เคยฆ่าไม่อยากฆ่าวันนี้เห็นไหมก็เกิดการงดเว้นอันนี้ก็ศีลรักษาศีลได้ข้อหนึ่งในขณะนั้นได้แต่บางท่านนี่ก็สมาทานไว้แล้วเจอก็จะไม่ฆ่ามันอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่บางท่านนี่ละเว้นเลยดังนั้นเมื่อเรามีความงดเว้นเกิดความเว้นเมื่อใดศีลก็เกิดขึ้นตอนนั้น แต่บางทีเราเองก็ไม่ได้เว้นอยู่ตลอดใช่ไหมทุกวินาที แต่ก็ยังดีเราคิดตั้งใจไว้ก็คือการสมาทานศีลว่าไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าเราเองจะไปรับจากพระท่านแล้วก็มาตั้งใจไว้ แต่ถ้าเราไม่มีความงดเว้นนะมันก็ไม่เกิดศีลแต่ถ้าเราไปรับจากพระมาเรามีความตั้งใจไว้ก็ดี ตั้งใจเองด้วยบางท่านเองไม่ได้รับจากพระไม่อุ่นใจ นะแต่จริงๆเราเองสามารถที่จะสมาทานคือตั้งใจงดเว้นได้ นะมันก็ได้ทั้งสองทางหรือไม่ได้ไปไหนก็ตั้งใจที่จะ เว้นเอง เพราะว่าศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเบื้องต้นนะนะที่เราจะประพฤติพรหมจรรย์คือจะประพฤติทางสายกลางเนี่ยอันดับแรกเนี่ย พุทธเจ้าก็บัญญัติในเรื่องของศีลห้าให้พวกเราเนี่ย เพื่อเป็นปกติก่อน จะได้ไม่ผิดปกติ แต่ถ้าเมื่อใดถ้าเรายัง มีความโลภความโกรธความหลงอยู่ บางทีบางท่านเอง ก็อาจจะคิดว่าอาจจะปฏิบัติยากในเรื่องของศีล ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านทรงบัญญัติศีลก็เพื่อให้เราทุกคนนี่แหละจะได้รักษา ถ้าเราไม่มีความโลภความโกรธความหลง คือทุกคนน่ะที่เกิดมาบนโลกเนี่ยไม่มีความโลภความโกรธความหลงเนี่ย ไม่จำเป็นต้องบัญญัติศีลใช่ไหม เพราะไม่มีใครทำผิดอยู่แล้วไม่มีใครเบียดเบียนใครอยู่แล้ว ทุกวันนี้มันมีความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นกับทุกคนจะมากจะน้อยก็แตกต่างกันไป ฉะนั้นมันก็เลยมีการโกรธมีการเกลียดกันมีการทำร้ายกันมีการลักขโมยมีการประพฤติผิดในกามมีการพูดเท็จขึ้นมา เนี่ยแหละพระพุทธเจ้าก็ทรงเมตตา ทรงบัญญัติศีลให้เราเองได้สมาทานหรือได้งดเว้นได้ตั้งใจที่จะ เพื่อให้พวกเราเป็นปกติจะได้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน คือเรียกว่าบัญญัติมาเพื่อควบคุมความประพฤติของคนให้อยู่ในขอบเขตที่ดี ให้พวกเราไม่เบียดเบียนกันให้เดือดร้อน เป็นการคุ้มครองความปกติของพวกเราทุกคน เพื่อให้พวกเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เพราะที่พวกเราไม่มีความสุขเราเป็นทุกข์ เราก็เจอคนที่ไม่มีศีลใช่ไหม เพราะเขาไม่ได้อยู่เป็นปกติเหมือนเรา ดังนั้นเมื่อเราไปเจอคนไม่ปกติ ไม่อยู่ในศีลแน่นอน เขาอาจจะฆ่าเรา อาจจะลักขโมยของเรา อาจจะมาแย่งสามีเราภรรยาเราก็ได้ แต่ถ้าเมื่อใด ทุกคนต่างก็มีศีล เว้นจากการฆ่า ก็จะมีความเป็นปกติสุข ก็จะแผ่ไปถึงไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียว ก็จะแผ่ไปถึงสัตว์เดรัจฉานด้วย พวกสัตว์เดรัจฉานก็จะมีความสุข บางท่านเองก็เกิดความคิดว่า เอ๊ะ การที่เราบริโภคเนื้อสัตว์เนี่ย ก็จะต้องมีการฆ่า นะ เราเองก็จะคิดว่า เอ๊ะ เราเป็น เหตุปัจจัยที่จะนำพาให้เราคนอื่นฆ่าสัตว์หรือเปล่า ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าสัตว์ที่มันตายไปแล้วอ่ะ ที่คนอื่นเขาไม่ได้ฆ่ามาเพื่อเราเนี่ย ไม่มีวิญญาณแล้ว จะนำไปเผา จะนำไปฝัง หรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ มันไม่เป็นปาณาติบาต เข้าใจไหม เนื้อสัตว์ที่มันไม่มีชีวิตแล้วอ่ะ เราไม่ได้ไปฆ่ามัน เข้าใจไหม เพราะไม่ได้ทำร่างกายของเขาจนปราศจากชีวิตถึงแก่ชีวิต เพราะสัตว์เหล่านั้นอ่ะ มันตายไปแล้ว ดังนั้นเมื่อเราไปกินเนื้อที่มันตายแล้วเราไม่ได้ไปสั่งฆ่า นะเนี่ยมันพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่ได้เป็นไร มันไม่ได้เป็นบาป อย่างเราไปตลาดเนี่ยก็ทำกับข้าวมาแล้ว นะก็เป็นเนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่เขาฆ่าของเขามาอยู่แล้ว ไอเราไปซื้อเนี่ยเนี่ยเราไม่ได้ไปฆ่ามันตอนที่มันมีชีวิตเนี่ย อันนี้เรากินได้ เพราะบางท่านนี่คิดไกล แล้วก็บางท่านเองก็อาจจะคิดอีก เอ๊ะ แล้วถ้าไม่เป็นการฆ่าเนี่ย คือไม่ได้ฆ่าสัตว์ ไม่ได้ไปฆ่ามัน เราควรจะบริโภคหรือควรจะกินมันหรือไม่ ก็กลัวเกิดความกลัวอีกว่าจะเป็นการที่ เราเองเนี่ยมีส่วน ซึ่งจริงๆเราไปไหนก็แล้วแต่เขามีการฆ่าอยู่แล้ว เราไม่ได้มีส่วนกับเขาอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าจึงห้ามพระภิกษุสงฆ์ในเรื่องนี้ เพราะว่ามีคนสงสัยอยู่แล้ว ก็ให้พระภิกษุสงฆ์นะบริโภคไม่ให้ฉันเนื้อที่เจาะจง ก็อย่างเช่นนะได้เห็นได้ยินหรือรังเกียจ คือถ้าเขาเจาะจงให้แก่ภิกษุเอาเนื้อเหล่านั้นหรือฆ่าสัตว์เหล่านั้น เพื่อปรุงอาหารถวายกับพระภิกษุสงฆ์ นะท่านได้เห็นว่าเขาฆ่ามาเพื่อท่านแน่นอน ได้ยินว่าเขาจะฆ่าสัตว์เหล่านี้มาทำอาหารเลี้ยงพระหรือรังเกียจอย่างเงี้ย นะเพราะเคยเห็นมันอย่างเงี้ย ท่านก็ตรัสไม่ให้ภิกษุฉันเนื้อเหล่านี้ เพราะมันก็เกิดบาป แต่อย่างพวกเราเนี่ยเขาไม่ได้ฆ่ามาเพื่อเรา เราไม่ได้เห็นว่าเขาฆ่ามาเพื่อเรา นะเราไม่ได้ยินเขาฆ่ามาเพื่อเราเราก็ไม่ได้รังเกียจอย่างเงี้ยไม่เป็นบาปก็กินได้ แต่กินก็ต้องมีหลักในการกินก็แค่ ยังอัตภาพนี้เพื่อ เกื้อหนุนต่อพรหมจรรย์ในการประพฤติพรหมจรรย์อย่างเงี้ย ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ให้พระภิกษุสงฆ์สามารถที่จะฉันเนื้อทั่วไปอ่ะที่สำหรับคนบริโภคอย่างพวกเราบริโภคทั่วไปก็ไม่ผิดอะไรก็ไม่ได้บาปอะไรส่วนภิกษุท่านจะฉันหรือไม่ฉันนะก็แล้วแต่ท่านนะนะ และก็อย่างพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็ให้ฉันแต่เนื้อสุกไม่ให้ฉันเนื้อดิบ และนอกจากนี้ถ้าเป็นความละเอียดของพระภิกษุสงฆ์ก็ไม่ให้ฉันเนื้อสิบอย่าง ก็คือ นะเนื้อมนุษย์เนื้อช้าง ช้างสมัยพุทธกาลเนี่ยช้างเนี่ยเป็นยานพาหนะของพระราชา เนื้อม้าก็เหมือนกันม้าก็เป็นยานพาหนะ เนื้อสุนัขก็ไม่ให้ฉันเนื้องู เนื้อสีหะคือพวกสิงโตนะเสือโคร่งเสือเหลือง เนื้อหมีเนื้อเสือดาวเพราะว่าเสือพวกนี้เวลาที่ถ้าพระไปฉันแล้วท่านไปอยู่ตามป่า พวกสัตว์พวกนี้มันจะได้กลิ่น ที่ฉันเนื้อไปแล้วก็จะมาทำร้ายพระภิกษุสงฆ์ก็เลยตรัสทรงห้ามเนื้อสิบอย่างนี้ด้วย ถ้าไม่มีการห้ามแบบนี้เราไม่มีความเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่มีเมตตา จะไม่สามารถที่จะฆ่าสัตว์ได้เหมือนเราเลี้ยงสัตว์อะ เรามีความเมตตาต่อสัตว์เลี้ยงเราเราก็ฆ่ามันไม่ได้ฆ่ามันไม่ลงใช่ไหมเราเลี้ยงสัตว์อะไรก็แล้วแต่ เหมือนกันพระพุทธเจ้าท่านมีเมตตาที่ท่านบัญญัติเนี่ย ก็เพื่อไม่ให้พวกเราเนี่ยมันเบียดเบียนซึ่งกันและกัน คือสามารถที่จะทำให้ถ้าเรามีเมตตาเนี่ยมันเป็นเหมือนการคุ้มครองทั้งมนุษย์ด้วยกันแล้วก็สัตว์เดรัจฉานด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีเมตตาเกิดขึ้นสังเกตไหมเห็นไหมมีการทำร้ายมีการฆ่ากันแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็โดนไปด้วย บางคนก็อาจจะถือเป็นปกติได้ก็คือเว้นเลยแต่บางคนอาจเว้นชั่วระยะหนึ่งซึ่งในการไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยมันก็ศาสนาหลายๆศาสนาเขาก็มีนะข้อบัญญัตินี้ในเรื่องของการไม่ฆ่าสัตว์ทั้งปวงก็มี นะแต่ก็ยังมีคนที่ทำผิดบ้างใช่ไหมไม่ปฏิบัติตามบ้าง เพราะว่าบางทีหลายท่านเองอ่ะไม่เชื่อในเรื่องของกรรมดีกรรมชั่ว คิดว่าบางคนนี่อาจจะคิดสั้นก็คือคิด กลัวว่าถ้าพวกเราเนี่ยมีศีลกันหมดทุกคนเนี่ยจะไปไม่รอด นะจริงๆแล้วลืมคิดว่า ถ้าพวกเราเนี่ยไม่มีศีลเนี่ยจะไปกันไม่รอด ไม่ต้องกลัวถ้าเรามีศีลเนี่ยไปรอดแน่นอน เราควรจะกลัวที่ไม่มีศีลมากกว่า ลองคิดดูง่ายๆถ้าพวกเราไม่มีศีลกันแล้วทำร้ายร่างกายฆ่ากันทุกวันอย่างเงี้ย ลักขโมยของกันและกันทุกวันเนี่ยประพฤติผิดในกามทุกวันเนี่ย ยังไงก็ไปไม่รอดถ้าไม่มีศีลก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ ก็เป็นความเดือดร้อน การที่เราเห็นใช่ไหมเราเสพข่าวอยู่ทุกวันมีเรื่องราวก็เป็นเพราะคนทุศีลนั่นเอง ซึ่งหลักธรรมที่พระเจ้าบัญญัติก็คือเป็นหลักธรรมที่ทำให้ คุ้มครองใจเราเองไม่ให้ใจเนี่ยมันตกต่ำก็คือหิริ ความละอายต่อการประพฤติชั่ว รังเกียจความชั่ว โอตตัปปะก็คือความเกรงกลัวต่อการประพฤติชั่ว เกรงกลัวต่อบาป อย่างเช่นปกตินะหลายๆท่านเองก็อาจจะรังเกียจหรือเกลียด คนชั่วๆคนไม่ดีอยู่แล้วคนพาลอยู่แล้วใช่ไหม แต่เราลืมย้อนกลับมาดูตัวเองว่าเราก็ลืมรังเกียจหรือเกลียดตัวเอง เราเองจะเป็นคนชั่วเราพูดไม่ดีทำไม่ดีเราก็ลืมย้อนมองกลับมาตัวเองแต่โทษของคนอื่นเรามองเห็นง่ายไง แต่ของตัวเองเราไม่ได้กลับมาย้อนดู ก็ต้องย้อนมานึกถึงตัวเอง แล้วก็มีหิริโอตตัปปะ ก็มีความละอายต่อความประพฤติชั่วมีความเกรงกลัวต่อการประพฤติชั่วนะเกรงกลัวต่อบาป ธรรมคู่นี้จะเป็นหลักธรรมประจำใจเราดีที่สุดในปัจจุบันในขณะที่เราเป็นฆราวาสนะหิริโอตตัปปะ คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมเวลาที่คุณผู้ชมไปรับศีลรับพรกับพระภิกษุสงฆ์นะตามวัดต่างๆเวลาที่พระท่านให้ศีลแล้ว ท่านก็จะบอกอานิสงส์แต่เป็นภาษาบาลี คือท่านบอกผลดีของศีลที่ได้ไปนะที่มารับศีลกับภิกษุ คุณผู้ชมเคยได้ยินคำนี้นะสีเลนะสุคติงยันติแปลว่าไปสู่สุคติคือการไปในทางที่ดีด้วยศีล ไปสู่ภพภูมิที่ดีจากการมีศีลเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดา แล้วก็มี สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะโภคะสัมปทาก็คือความถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์ ด้วยการมีศีลคือเวลาเรามีศีลเป็นที่มาของโภคทรัพย์เป็นที่มาของเงินทองเพราะการรักษาศีล และอีกคำหนึ่งก็คือสีเลนะนิพุติงยันติ สีเลนะนิพุติงยันติก็คือความดับทุกข์มีด้วยศีล คือการที่เราจะได้นิพพานเริ่มจากศีลเพราะเรามีศีล เวลาที่ไปรับศีลรับพรท่านบอกอานิสงส์ของศีลน่าจะได้เข้าใจถ้าพวกเรามีศีลกันทุกคนไม่มีใครทำร้ายใครหรอก การใช้ชีวิตนี้ก็ อยู่กันยังมีความสุขความเจริญ เราเองต้องการศีลคนอื่นเขาก็ต้องการศีลเหมือนกันนะทุกคนต้องการศีลหมดนั่นแหละ คนไม่มีศีลแก่คนอื่นเช่นทำร้ายเขา ลักของเขา พอไปทำแล้วก็ยังปรารถนา ให้คนอื่นมีศีลแก่ตัวเองด้วย อย่าให้คนอื่นมาทำร้ายตอบอย่างเงี้ยไม่อยากให้คนอื่นมาลักทรัพย์ของตัวเองก็มีเหมือนกันใช่ไหมแม้แต่คนทำผิดศีล ก็ปรารถนาเห็นไหมก็อยากมีศีล อยากให้คนอื่นมีศีลกับตัวเองเนี่ย แต่บางท่านเวลารักษาศีลแล้วเกิดความคิดโอ้โหถ้าอยู่ในศีลในธรรมคงจะไม่รวย จริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่รวยในทางที่เป็นทุจริต คือการที่เราจะไปคดโกงไปทุจริตต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่รวย แต่ถ้าเราพิจารณาดีๆแล้วการที่เราไม่รวยมันเหตุปัจจัยเกิดจากทุจริต คือการประพฤติที่ไม่ดี แต่เราจะได้ไปในทางที่สุจริตไง ถึงแม้ว่าเราได้มาในทางที่มันทุจริตมาในทางที่ไม่ดี สุดท้ายทรัพย์สมบัติเหล่านั้นเดี๋ยวมันก็เสื่อมไปหมดไปอยู่ดี และทีนี้เราเองก็สร้างบาปสร้างทุกขติภูมิให้กับตัวเองด้วย สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วย แต่ถ้าเราเองตั้งใจประกอบอาชีพที่ถูกต้องด้วยความไม่ประมาท มันสามารถตั้งตัวได้โดยลำดับ เพราะว่าโภคทรัพย์หรือเงินทองอันเกิดจากอาชีพที่ชอบธรรมของเราเองนะ หรือของที่เราหาซื้อมาได้โดยที่เราไม่ได้ไปลักไปขโมยมานะ จากหยาดเหงื่อแรงงานของเราเนี่ยมันจะมีความสุข เราจะกินข้าวใช้เงินใช้ทองยังมีความสุข ก็เหมือนปลวกอ่ะ เวลามันกินอ่ะมันกินจนอ้วน เพราะมันกัดเสากัดฝาเรือนกัดไม้ที่อยู่ในบ้าน จนบ้านพังทับตัวมันเองอ่ะ คือคนที่ทุจริต สุดท้ายมันก็จะหมดไป ก็เหมือนปลวกที่มันกินบ้านจนบ้านนั้นนะล้มทับมันเอง เหมือนกัน เหมือนคนประพฤติผิดนะ สุดท้ายต่อให้ร่ำรวยแค่ไหน สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไร หรืออาจจะสิ้นชีวิตไปจบชีวิตไป เพราะว่าหาทรัพย์สมบัติไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควร ฉะนั้นการที่เราได้โภคทรัพย์นะโดยทางธรรมเนี่ย โดยชอบโดยสุจริตเนี่ย เป็นทางที่ดีที่สุด อาจจะไม่ทำให้ตัวเราเองอ้วน แต่มันเป็นทางที่ทำให้เราปลอดภัยที่สุด ไม่เกิดบาปกรรมด้วย การที่พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติศีลท่านก็ไม่ได้ไปบังคับใครใช่ไหม มันเกี่ยวกับจิตใจของแต่ละท่านเอง ใครมีศรัทธาก็ต้องเว้น และการเว้นนี่ก็ต้องเริ่มจากตัวเอง ต้องเริ่มด้วยตัวเอง ไม่มีใครมาบังคับให้เราเว้นใช่ไหม ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะ ถ้าเรามีได้ในเรื่องของศีลนะ เพราะว่าถ้าไม่มีศีลแล้วมันก็ลูกหลานของเราในวันข้างหน้ามันก็จะลำบากแน่นอน ลองคิดดูอะ ถ้าทุกคนไม่มีหิริโอตตัปปะ ไม่มีใครละอาย ไม่มีใครเกรงกลัวต่อบาป ไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดี ประพฤติตนต่ำทรามอยู่ตลอด เราคิดดูพวกเราจะเรียกกันว่ามนุษย์ได้อย่างไรใช่ไหม การที่เราอยู่ในระเบียบ อยู่ในข้อบัญญัติเนี่ย มันอาจจะอึดอัดในลำดับแรก แต่เมื่อใดที่เป็นปกติแล้วมันจะมีความสุข